ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะหน้าก็จะเอาหวยรัฐบาลไทยนะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะ ก็คือมาให้ได้ชมนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูความเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนาก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทุกสายงานอาชีพนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ปักหลักนะคะเนาะ เมื่อวานนะคะ เมื่อวานนาคลงสิบนะคะ วันนี้ก็คือลงหน่วยนะคะ ของชุดบนนะคะ เมื่อวานลงสิบวันนี้ลงหน่วยนะคะ อันนี้หน่วยนะคะ หน่วยชุดที่สามนะคะ แล้วก็ บนนาคลงไปชุดที่เจ็ดนะคะ อ่าชุดที่เจ็ดแล้วก็ชุดที่สามเนี่ยคือสองชุดนี้คือนาคจะเอามาจับชุดบนตรงนะคะ แต่ชุดบนตรงนี้คือนาคลงไปก่อนหน้านี้นะคะเนาะแล้วก็ มาลงสิบไปนะคะ วันนี้ก็คือลงหน่วยอ่ะ อันนี้จะเดินมาทั้งหมดกี่งวดแล้วเดี๋ยวนะคะ สิบแปด จะเดินมาทั้งหมดสิบแปดงวดนะคะ ถ้ารวมงวดนี้ก็คือสิบเก้างวดนะคะ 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 เป็นหลักหน่วยนะคะ หน่วยบนนะ งวดนี้ได้เก้าได้หนึ่งได้สองได้สามได้สี่นะคะ แล้วก็ตัวเลขที่น่าขยายออกมานะคะ ก็จะมีหกมีแปดมีเจ็ดนะคะ อันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ดูนะคะ คือตอนนี้เขาน่าจะอยู่ในในช่วงล็อกอยู่นะคะ ถ้าล็อกของเขาจริงๆมันจะมีทั้งหมดแค่ห้าตัวนะคะ แต่ รอบนอกเนี่ยคือมันเป็นตัวเลขที่ขยายนะคะ แต่ถามว่ามาได้ไหมก็คือมาได้เหมือนกันนะคะ มาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คือ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าสิบอยู่หน่วยอยู่นะคะ สมมุติว่าสิบอยู่หน่วยอยู่นะคะ ตัวเลขนะคะ ตัวเลขมันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ถ้าสิบอยู่หน่วยอยู่นะคะ เวลาเราคั่วกันออกมาแล้วคือตัวเลขมันจะตรงหลักนะคะเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ ชุดของเขาคือมันเดินยาวนะคะ เพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องระวังด้วยนะคะเนาะ ชุดของเขามันเดินยาวเลยนะคะ นี่ค่ะ นาคก็เอามาให้เพื่อนๆพี่ได้ดูประมาณนี้นะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะก็ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวนะ มีเก้า มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง เออ เป็นชุด เป็นชุดเดียวกันนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดที่สามนะ เนี่ย หัวมุมนะคะ หน้าเขียนไว้ชุดที่สาม ชุดที่สาม เพราะว่างวดที่แล้วหน้าก็ใช้หลักหน่วยชุดที่สามนะคะ แล้วก็จะมีหลักหน่วย มันมีหลักหน่วยชุดที่สาม แล้วก็อีกหลายๆชุดนะคะเนาะ แต่หน้าคือใช้ชุดที่สามนะคะ งวดที่แล้ว แล้วก็หลักสิบเนี่ยคือหน้าใช้ชุดที่เจ็ดนะคะ แต่จริงๆแล้วหลักสิบเนี่ยคือของเขามันมีหลายสูตรนะคะ แต่นาคหยิบยกขึ้นมาใช้แค่ชุดที่เจ็ดนะคะ เพราะว่าชุดเจ็ดมันเดินก็โอเคอยู่นะคะ นาคก็เลยหยิบยกสองชุดนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือหน่วยชุดที่สาม หลักสิบชุดที่เจ็ดนะคะ อ่า ถ้ายังไงก็ประมาณนี้นะคะ